Money Politics หรือธนกิจการเมืองเนี่ยพี่วีวาดภาพนี้ให้เห็นชัดเลยว่า
ดูภาพเดียวพอนะ
มันคือโครงสร้างยังไง
ต้องใช้เงินบวกกับภาคธุรกิจเมื่อกี้บอกแล้ว
อ่า
ภาคธุรกิจปั๊บเสร็จแล้วต้องได้มาซึ่งอำนาจทางการเมือง
ใช่
ผลสำเร็จทางการเมืองได้มาซึ่งอำนาจ
อ่า
เมื่อได้อำนาจปั๊บ ก็ถอนทุนพอถอนทุนปั๊บได้ทุนมาก็เตรียมเฉพาะการใช้เงินครั้งต่อไป
นี่คือวงจรอันตรายที่เป็นมะเร็งร้ายตอนนี้มันมีสูตรพิเศษอยู่ที่เขาพูดกัน
คือ
สามห้าสิบ
และสามสิบ
สามสิบเขาบอกว่าใครลงสามสิบได้สสหนึ่งคนมาดูแลโครงการเลย
โอ้โห
มันเป็นไปได้เหรอระบบการเมืองในประเทศไทย
ต้องถามประชาชนว่าเวลาเขาเอาเงินสามสิบ ห้าสิบ ร้อยอะไรเนี่ย
อ่า
เอาเงินของเขาไหมล่ะ
ไม่เอาเงินจากคนอื่นเข้ามาใช้
คนอื่นนั่นคือประชาชนไหมล่ะก็คือภาษีไหม
ถูก
ผ่านโครงการไหม
ใช่
เอา
และไอ้สามสิบห้าสิบเนี่ยมันเป็นรหัสลับครับ <laughs> รหัสจริงไปดูนะมันคือสามร้อย ห้าร้อย
เออ
หนึ่งพันและสามพันครับ
โอ้โห
นี่คือรหัสลับที่พูดกันและเป็นวงจรที่อันตรายมาก Nation Insight เป็นคนนำเสนอว่าด้วยเรื่องของพฤติกรรมทางการเมืองในขณะนี้ที่กำลังเข้าสู่วงจรอันอุบาทและเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินคนไทยในอนาคตครับ เพราะอะไร เพราะการใช้เงินย่อมนำมาซึ่งการถอนเงินคืนครับและถึงตอนนี้สิ่งที่ Nation Insight พูดตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาปรากฏเป็นรูปธรรมเมื่อบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองแกนนำนักการเมืองพูดในเรื่องเดียวกัน
เออ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็พูดเรื่องนี้
คุณหมอ
คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดเรื่องนี้
ไม่ใช่สีแก้ว
อ่า
ชลน่านสีแก้ว
อ่า คุณคุณชลน่านก็พูดอย่างนี้
ท่านประธานชวนก็พูด ท่านบัญญัติก็พูด
อ่า
พี่โอลองสังเกตดูนะทำไมนักการแล้วเป็นเรื่องที่นักการเมืองเขาทำธนกิจการเมืองใช่ไหมแต่ทำไมนักการเมืองออกมาพูดเองเป็นความเดือดร้อนเขาเองอะ
ใช่ พูดเพราะตอนนี้มันนี่ politics เนี่ยมันกำลังรุนแรงขึ้นและมันจะทำลายประชาธิปไตยผ่านระบบตัวแทนครับ
เออ
บางพรรคใช้เงินน้อยบางพรรคใช้เงินมากบางพรรคกวาดต้อนทรัพยากรจากรัฐมาใช้ประโยชน์โพกผลแห่งตน คุณชวนหลีกภัยโยนระเบิดตูมใหญ่ออกไปตอนนี้ บอกว่าขอใช้คำพูดของเพื่อนน่ะ ของสสนะมาใช้ ว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้าที่จะมาถึงเนี่ยการใช้เงินจะหนักกว่าเดิม ในการใช้เงิน มากขึ้น ผมจึงใช้คำขวัญวันเด็ก
อืม
ประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริต
เออนะ
นี่
ต้องแบบนี้เลยนะ
นะ ท่านบอกว่าที่ผ่านมาถ้าเราทำโพลไปดูโพลนะเขาบอกว่าแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแต่ตอนนี้โพลออกมาอยากให้แก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตถ้าสสเขาใช้เงิน
ถ้าสสใช้เงินสสเอาเงินมาจากไหน
สส อืม
เออนี่ง่ายๆนะสสเอาเงินจากไหนในที่สุดเมื่อมีการใช้เงินก็ต้องมีผู้ให้เงิน
อ่า เออ
แล้วใครที่รวยพอจะเอารายได้มาให้สสเหล่านี้
อ่า
ดังนั้น ต้องช่วยกันรณรงค์ย้ำให้ประชาชนเห็นว่าอยากได้รัฐบาลดีต้องได้ผู้แทนที่ดี
อืม
อยากได้รัฐบาลซื่อสัตย์ก็ต้องได้ผู้แทนที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ซื้อเสียงไม่โกง
เออ
เพราะในระบบนี้ฝ่ายนิติบัญญัติคือผู้ที่ตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างมากถ้าเราเลือกประเภทโกงเข้ามาก็ได้รัฐบาลโกงอนาคตจะส่งผลต่อประเทศชาติและส่วนรวมชัดเจนไหม
นี่คือประธานสภาประธานรัฐสภาพูดนะคุณบัญญัติบรรทัดฐานปรมาจารย์ทางการเมืองปัจจุบันทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการสภาที่ปรึกษาในพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ลึกซึ้ง อืม
ออกมาวิเคราะห์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เราได้เห็นตาแจ้งก่อนที่เราจะไปกาคะแนนเลือกสส บอกการเมืองปีหกจะเด่นอยู่สองด้าน
<laughs>
ด้านแรกคือความเป็นธนาธิปไตย
เออธนาธิปไตยใช้เงิน
ธนาธิปไตยคือธนาคือธนบัตรครับธิปไตยที่มาจากธนบัตรครับ
อืม <laughs>
คือการใช้เงินเพื่อการเมืองในการเลือกตั้ง ในปีหกหกเนี่ยจะสูงมากเป็นพิเศษครับ
ครับ
ลักษณะเด่น นะและมีการขึ้นมาเป็นลำดับนับตั้งแต่มีการแจกกล้วยในสภา เกิดการดูดเกิดงูเห่าเกิดการพูดถึง สามสิบสี่สิบ ล้าน
อืม
แสดงว่ามีการใช้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด่น
ไอ้นี่เด่นเหรอฮะใช้เงินมากขึ้นเนี่ยธนาธิปไตยนี่เด่นเหรอฮะ
อ่าที่จะเกิดขึ้นลักษณะเด่นนะ
<laughs> ใช่
ลักษณะเด่นที่สอง
เด่นที่สอง สภาพความขัดแย้งแบ่งฝ่ายรุนแรงมากขึ้นไอ้นี่ก็การเมืองสองขั้วเหมือนกันเนี่ยยังมีเหรอ
อืม ใช่
ความจริงขณะนี้รุนแรงอยู่แล้วสะท้อนออกมาจากการด้อยค่ากันเองจนเกิดเหตุผลระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติหรือพรรคการเมืองถ้าเราด้อยค่าจนเกินความเป็นจริงเกิดเหตุผลประชาชนจะรู้สึกว่าไม่มีใครดีเลย
อืม
จะเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยและการเมืองแบบแบ่งฝ่าย
นี่เซียนการเมืองบอกเราว่าอย่างนี้แล้วไอ้ธนกิจการเมืองมันอันตรายยังไงในสภาพปัจจุบัน
ครับ
คุณบัญญัติวิเคราะห์โอ้โหไปแยกแยะมาชัดเจนมาก หนึ่งนักการเมืองจำนวนไม่น้อยเริ่มรู้สึกแล้วว่ากระแสหรือจะสู้กระสุน
โอ้ยไม่ได้นะ
นี่
ไม่ได้นะความคิดแบบนี้ไม่ไม่ดีเลยนะ
อ่านี่ สองการสร้างกระแสต้องใช้กระสุนคือการทำตลาดที่ต้องทุ่มเท
โอ้โห
ทุ่มเงินมากขึ้นอันตรายไหม
อันตราย
ต่อมาเมื่อมีการใช้เงินทางการเมืองมากขึ้นเหมือนการลงทุนมีการถอนทุนไหม
เออก็ต้องลงทุนต้องถอนทุน
นี่ และมันจะเมื่อไม่พอก็ต้องถอนทุนรองรับการเลือกตั้งคราวต่อไป
โอ้ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆต่อไปต่อไปโอ้โห
หมุนเป็นวงจรเลย
เมื่อถอนทุนนะ
เมื่อถอนทุนทำได้ก็เตรียมทุนไว้และเกิดความรู้สึกเมามันก็จะใช้อำนาจทางการเมืองไปเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพวกของตน
อืม
มีการทำธุรกิจการเมืองมากขึ้นอาศัยความได้เปรียบคู่แข่งเข้าไปในศูนย์กลางอำนาจและใช้ศูนย์กลางอำนาจแย่งผลประโยชน์นั้นมาแจกให้กับทุนครับ
โอ้ นี่สรุปมาตรงมากเลยนะ
ที่ร้ายกว่านั้นเมื่อเข้าไปศูนย์กลางอำนาจได้มีการเบียดบังผลประโยชน์ของรัฐที่เกิดขึ้นมาใส่มือพรรคพวกเพื่อนฝูงกับคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
อืม
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดเรื่องนี้นะ บอกสถานการณ์ทางการเมืองในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งจะมีการแข่งขันที่รุนแรงมาก สิ่งที่เป็นห่วงและกังวลคือ Money Politics
เออ
ทั้งการใช้เงินใช้ทองและใช้อำนาจรัฐหรือบารมีในการเลือกตั้ง ซึ่งเรามองว่าปีนี้จะมีการใช้ Money Politics ค่อนข้างสูงมาก นี่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
แต่ที่น่าห่วงคือวาทกรรมที่คนเชื่อว่ากระแสหรือจะสู้กระสุนไอ้นี่ที่
ถูกนี่อันตรายจริงๆ
ที่คุณบัญญัติพูดนะ อ่ะทั้งนี้ทุกคนทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตามระเบียบกติกาตามกฎหมายของกกตนะเป็นที่ตั้งเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม